ก็ได้นะครับ <laughs> ครับ ไตเรื้อรังครับโรคไตเรื้อรังแต่ของผมก็คงเป็นไตเรื้อรังระยะสุดท้ายครับใช่ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย คือที่ผมเป็นตอนเริ่มแรกก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งเนาะแล้วปีสามนี่ก็คือช่วงที่แย่สุดแล้วก็คือผมจำได้ว่าวอร์ดแรกที่ผมขึ้นมาตอนปีสี่ที่มีอาการหนักๆแค่ยืนก็ไม่ไหวแล้วเหมือนก้าวขาออกมาไม่ได้เลยครับแล้วมันก็เหนื่อยมากผมก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องไปล้างไตแล้วล่ะสุดท้าย
ถ้าใครได้เจอน้องทีในช่วงนั้นนะคะจะรู้เลยว่าน้องตั้งใจมาก แล้วเขาก็จะคอยบอกกับเราว่าเขาจะสู้เต็มที่เขาอยากเป็นหมอมากจริงๆจนเรารู้สึกเลยว่าถ้าเราช่วยให้น้องผ่านช่วงนี้ไปได้เขาน่าจะจบออกมาเป็นหมอที่ดีมากๆคนหนึ่งตอนนั้นทั้งทีมก็เลยคุยกันเลยว่าโอเคเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้น้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เราก็เลยเลือกวิธีการล้างไตทางช่องท้องค่ะ
ก็คือการล้างไตแค่เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นทำชีวิตให้เหมือนคนปกติได้เลยซึ่งตอนนั้นผมไม่เชื่อเลยเนื่องจากว่าชีวิตตอนนั้นผมมันย่ำแย่มากมันก็เป็นได้ตามที่อาจารย์บอกจริงๆรวมถึงคอยให้กำลังใจต่างๆว่าอีกสามปีเองหัตถพรเธอก็จะจบแล้วอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมสู้มาถึงตอนตอนนี้ครับผมใช่
สิ่งที่เราได้รับจากน้องทีก็คือเขาไปเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยโรคไตที่นอนแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลนะคะเขาจะใช้เวลาในการไปอธิบายเกี่ยวกับโรคอธิบายเกี่ยวกับการรักษาเพิ่มกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้กับคนไข้เหล่านั้นทำให้น้องเขาเหมาะสมมากที่จะเป็นทูตสันถวไมตรีค่ะ
ผมก็อยากรักษาคนไข้ให้รู้สึกดีขึ้นมาได้ให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตความที่ตัวเองอ่ะเคยเป็นคนไข้มาก่อนแชร์ประสบการณ์แบ่งประสบการณ์ต่างๆและรวมถึงแนวคิดว่าผมผ่านจุดนั้นมาได้ไงทำให้เขาไม่ต้องมาอยู่จุดเดียวกับผมผมรู้สึกว่านั่นนะผมก็ชนะแล้วอะไรเงี้ย ทุกๆคนอ่ะมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแค่เราปรับเปลี่ยนมุมมองเราก็สามารถมีความสุขกับสิ่งนั้นได้ครับ